สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมในช่องสบายดีกันทุกคนนะครับผม ไม่ได้ลงคลิปยาวกันมานานแล้วนะครับ เช้านี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์นะครับผม หลังจากที่เลี้ยงวัวมาปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สภาพตอนนี้เดือนมกรานะครับผม แล้งมากเลยครับปีนี้ เช้าๆก็จะปล่อยให้วัวมากินฟางอย่างนี้นะครับ ฟางเกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับ มัดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ เดี๋ยวมันหาเล็มกินนะครับ ตอนนี้ ผมมีอยู่ 7 ตัวนะครับ ตัวนู้นตัวหนึ่งนู่นนำไปแล้ว ไกลๆนู่น ตอนนี้นะครับผม เหลือวัวอยู่ 7 ตัวนะครับ กับ 3 ปีที่เลี้ยงมา ถามว่ามีรายได้ไหม ยังไม่มีรายได้นะครับ ยังมีแต่รายจ่าย ได้ขายวัวไป 2 ตัวนะครับ <coughs> ขายตัวที่มันเคยแบบกินเคี้ยวเชือกนะครับผม ที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ตัวนั้นแก้ไม่ได้นะครับ ทั้งเอาขี้ทาทั้งเอาอะไร มันก็ไม่สามารถแก้ได้ครับ ผมก็เลยขายไป เหลือไว้แต่อย่างนี้แหละครับ วัวบ้านๆ สถานการณ์ราคาวัวก็ย่ำแย่ครับ ที่บ้านผมนะครับ ผลผลิตที่ได้ก็มีตอนนี้มีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวครับ เป็นตัวผู้นะครับผม แล้วก็มีแม่วัวท้องอีก 2 ตัว กำลังจะคลอดไปใน 2-3 เดือนนี้แหละครับผม เลี้ยงวัวมา 3 ปีแล้วนะครับ มันไม่ได้สวยหรูนะครับ มันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้เลย ผลผลิตที่ได้คือมีขี้มันอย่างเดียวครับ แต่ถามว่าเพียงพอที่จะใส่นาใส่พืชใส่อะไรไหม ไม่พอนะครับ วัว 7 ตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าปุ๋ยที่เกิดจากวัวเนี่ยไม่พอ ในขณะเดียวกันรายจ่ายเราก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ต้องเอาซื้อฟางอีก แล้วก็ซื้ออาหารข้นนะครับ สำหรับแม่วัวที่คลอดลูก เพราะว่าปีที่แล้วของวัวมันออกลูกตอนหน้าแล้งอย่างเงี้ยครับ มีแม่นู้นนะครับ แม่นู้น ที่คลอดลูกมาแล้วไม่มีน้ำนมแล้วลูกตายนะครับ ปีนี้ก็ท้องอีกแล้ว ปีนี้เลย คิดว่าต้องซื้ออาหารแล้วครับ ส่วนฟางนี่ซื้อทุกปีครับ ฟางของตัวเองนี่ไม่พอนะครับผม เหลืออยู่นิดหน่อยครับ เหลืออยู่กองแค่นี้ แล้วก็ที่เก็บไว้อีก ประมาณกินได้ประมาณ2 เดือน อาหารต้องซื้อครับ ส่วนแปลงหญ้าก็ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่คือสภาพแปลงหญ้าวัวนะครับ นี่เพิ่งจะมกราเองครับ ต้นเดือนมกรา ฝั่งทางนี้ประมาณ 17-18 ไร่นะครับ แห้งเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ หญ้าใบเขียวก็ มีครับแต่น้อยมาก แห้งแล้งมากเลยครับปีนี้ ปีนี้ผมปล่อยวัวฝั่งทางนี้ก่อนนะครับผม ฝั่งทางนี้ปึ๊บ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  ปล่อยวัวลงมา กินน้ำในหนองได้ แล้วก็ กินน้ำในกระมังตรงที่ให้ฟางได้ ส่วนแปลงหญ้าฝั่งทางนี้ใช่หมดเลยนะครับ ที่มองไป อันนี้คือ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ คือแปลงหญ้าเหมือนกันครับ เป็นอาตาตั้มนะครับ แต่แห้งหมดแล้ว ส่วนฝั่งทางนี้ ตรงข้างบนคอกไกลๆนู้นนะครับผม ใกล้สวนยางนู่น ฝั่งทางนี้ก็เป็นกินนีมูริเวอร์ครับ ยังไม่ได้ปล่อยวัวเข้าไปเลยครับ มัน ปรากฏว่าแห้งหมดแล้วครับ มันแล้งมากเลยครับ ตั้งแต่ตุลานะครับผม ทางบ้านผมตั้งแต่ตุลายังไม่มีฝนเลยนะครับ สรุปว่าผลประกอบการการเลี้ยงวัวเนี่ยครับ 3 ปียังไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ ถ้าเราไม่ขายขาดทุนไป พามาดูแหล่งน้ำกันต่อครับ นี่คือสภาพ หนองน้ำนะครับผม ปกตินี่คือถ้าน้ำแห้งขนาดนี้นี่น่าจะอยู่ประมาณเดือนมีนาเมษาแล้วนะครับผม แต่ปีนี้เพิ่งมกราเองนะครับ แห้งขนาดนี้ ในนี้ก็จะปล่อยปลานะครับ ปลาก็ไม่ work นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องปลาให้ฟัง ผมลงปลาทับทิมปลานิลไปนะครับผม ตั้งแต่ตอนดำนานู่น มันไม่โตนะครับผม ปลาปีหนึ่งเนี่ย สู้ปลาดุกไม่ได้ครับ ปลาดุกนี้จับขายไป2รุ่นแล้วนะครับ หมดแล้ว ปลาดุกรุ่นเนี้ยหมดแล้ว อันนี้คือเสากระชังนะครับผม ส่วนกระชังทิ้งไว้อยู่ตรงนี้ใกล้ๆบ่อกบนะครับ 2รุ่นแล้วหมดแล้วนะครับผมปลาดุก ผลผลิตปลาดุกนี่ โอเคครับผม ขายได้มีรายได้จากการขายปลาดุกนะครับผม ส่วนปลานิลปลาทับทิมนี่ ยังไม่ก่อให้เกิดรายได้นะครับ แค่พอมีให้กิน ส่วนหอยปังก็ ยังไม่ได้ลงไปดูครับ ผมเอาจากบ่อกระเบื้องนะครับ มาปล่อยใส่หนองนี้เพราะว่ามันมีบัวมีอะไร คิดว่าน่าจะพอมีอยู่ครับ น่าจะไม่ตายหรือว่าไม่หายไปเยอะนะครับผม เดี๋ยววันไหนหาหอยปัง แล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ลงไปดูไม่ได้ครับ อุณหภูมิวันนี้ตอนเช้าตอนนี้นะครับ 14 องศา อย่าซ่ากับอุณหภูมิน้ำ <laughs> อันนี้ขำๆนะครับ มันหนาวครับผม อันนี้ก็คือระบบไฟนะครับ ที่ผมล้อมไว้ ใช้แผงโซล่า แล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตไว้นะครับ กระดังแทบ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 อยู่ ประมาณ 20 ไร่นี่เอาอยู่สบายๆครับ เดี๋ยวพามาเดินเลาะกันต่อนะครับผม อันนี้บ่อกบนะครับผม กบก็ดีนะครับผม ก่อให้เกิดรายได้ดีครับ เลี้ยงง่ายโตไวครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ที่ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ปีนี้นะครับ เพิ่งจัดการงูไปนะครับ งูเพิ่งเข้าไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ แต่ผมปล่อยไว้ 14 ตัวนะครับ 7 คู่ กบก็มีรายได้ดีครับผม โตไวกว่าปลาดุกอีกนะครับ แต่ว่าต้องจัดการน้ำให้ดีนะครับ กบชอบน้ำสะอาดครับ อันนี้กำลังจะเปลี่ยนน้ำให้นะครับผม เนี่ยปล่อยน้ำให้ละ รอแดดอยู่ครับ นี่ครับ เครื่องสูบน้ำผมก็ใช้ง่ายๆแบบนี้ครับผม ปั๊มขึ้นมา อันนี้เป็นโครงการใหม่ครับผม ปลูกกล้วยปลายหน้าฝนนะครับผม ปลูกเสร็จแล้วฝนไม่ตกเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายตุลา ปลูกไม่พร้อมกันนะครับ มีต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วแต่อารมณ์นะครับ วันไหนอยากปลูกก็ปลูก วันไหนได้กล้าพันธุ์มาก็ปลูก ไม่มีกล้าก็ไม่ปลูกนะครับ มีกล้วยหอมอยู่ 1 2 3 4 4 ต้นครับ กล้วยหอม อันนี้ก็ จะตายแลไม่ตายแลนะครับผม มันโตช้าครับ กล้วยหอม เพราะว่าหน่อที่ได้มามันเล็กมาก สรุปให้ฟังกันเลยนะครับผม รายได้ที่ได้จาก ทุ่งนาปีนี้นะครับผม อันดับหนึ่งเลยนะครับผม ไก่แจ้ไก่ต่อผมเนี่ย ทำรายได้ให้มากกว่าวัวอีกนะครับผม อันดับสองคือกบครับผม อันดับที่สามคือปลาดุก ส่วนวัวนี่ยังไม่ก่อให้เกิดรายได้ครับ มีแต่รายจ่าย ปลาอย่างอื่นก็ เลี้ยงปนๆกันไว้นะครับ พอได้กินครับผม ไม่พอได้ขาย สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับผม เลี้ยงวัวแบบบ้านๆแบบผมเนี่ย บอกไว้เลยนะครับ ราคาช่วงนี้ไม่ดี ราคาไม่ดีครับผม ส่วนตัวแล้วไม่อยากแนะนำให้ซื้อเลยครับ วัวถูกจริงครับผม แต่ว่ามันมีค่าเลี้ยงนะครับ มีระยะเวลานะครับ การเลี้ยงวัวไม่ใช่ว่าปล่อยไว้ให้กินแล้วมันจะอ้วนมันจะโตนะครับ ต้องดูแลมีค่ายานะครับผม มีค่าอาหารนะครับ ขนาดผมไม่ได้ไปเลี้ยงที่ไหนนะครับ มีแปลงหญ้าเอง หน้าแล้งอย่างนี้ผมยังต้องซื้อฟางเลยครับ แล้วก็มีอาหารข้นนี่ต้องเสริมนะครับ สำหรับวัวแม่ลูกอ่อนวัวคลอดลูก ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ถี่ๆนี่ก็ น่าจะเป็นอาหารวัวนะครับผม แต่ทำใจตัดไม่ลงครับ เพราะว่าปลูกมาแล้ว ปลูกไม่เยอะครับผม ประมาณได้หน่อมาประมาณ60หน่อนะครับ ตอนนี้ก็มีคนมาจองหน่อต่อแล้วนะครับ ต้นฤดูฝนก็มีคนมาจองแล้ว 30 หน่อ ผมยังไม่รู้ว่าจะเอาหน่อจากไหนมาให้เขาเลย เพราะว่ากล้วยหน้าหนาวนี่มันโตช้ามากเลยครับผม ชะงัก คลิปนี้ก็มาบันทึกสถานการณ์ของปีที่แล้วนะครับ 2567 นะครับผม ต้นปี 2568 ไว้ในความทรงจำนะครับผม ไว้เผื่อใครจะดู เผื่อใครจะเลี้ยงนะครับผม คิดดูดีๆ นะครับ สำหรับคนที่จะเลี้ยงวัวนะครับผม ส่วนตัวผมก็ยังเลี้ยงต่อไปครับผม แต่ว่าไม่ซื้อเข้าแล้วนะครับ เลี้ยงไก่ต่อดีกว่า เลี้ยงปลาดุกดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมตั้งเป้าไว้แล้ว ขอขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ